อยู่วัดวังยายฉิมครับ เหมือนเช่นเคยครับ วันนี้มีเสือเฟิร์สครับ เสือแท็กครับ เสือแท็กฟิกเกียร์ครับตอนนี้ มิสเตอร์วีครับ พี่วีของเราหัวหน้าแก๊งครับคนนี้ เป็นไงบ้างพี่
ดีครับ
ได้เลขนะครับ
ยังเลยครับ บอยได้ไหม
ได้แล้วครับ ตอนนี้เขย่าแล้วหลุด เขย่า
ได้เป็นพวนเลยนะ
เซมซีนะครับ
ได้นะครับไปได้แล้ว
นี่เสือเก๋ครับอบจเป็นไงบ้างครับเสือเก๋
ตามไม่ทันเลยครับ
ตามไม่ทัน
หมดแรง
นี่เสืออูครับ
เขาหล่น เขาหล่นไหม
เขาหล่นอีกแล้วเสืออูนี้มากับ ช่อง7ครับดิพี่เสือช่อง7ครับ
เจาะสนามด้วย
ยาย
ขออนุญาต ถ่ายเจ้าแม่ เจ้าย่าปรางทิพย์ครับ เจ้าแม่เกตมาลา ความยาวทั้งสิ้น เจ้าแม่ปรางทิพย์ เจ้าแม่มาลา ความยาว 24 เมตร 30 เซน ความกว้างโคนต้น 4 เมตร ความกว้างปลาย 2 เมตร 20 เซนติเมตรครับ
โอ้เขาให้ออกก่อนแล้วก็ เอาใครจับ
พี่จะไปต่อไหนเนี่ย
ไปเขื่อนดีกว่า
ให้ออกก่อนแล้วเราไปเบิก
ไปเขื่อน
ก็บอกเขาแล้วว่า
กูจะไปเขาหล่นนะ
จอให้ออกก่อนแล้วไปเบิก
เอาไงครับ
เขาไปไหนก็ไป
เป็นเงี้ยพี่ก็ถามว่า
เขาหล่นไหม
แล้วแต่พี่บอยอ่ะ
เก๋อยากทำอะไรเก๋ทำ
เขาหล่น XC ไหม
ไม่มีแรงด้วยไปไหนได้
แล้วเก๋ก็ เขียนบัญชีลงบิลมาเลยว่าเป็นเงินเท่าไหร่แล้ว
อะไร นะ
ไก่ยัง
ไปแล้วไอ้นี่ไปมาแล้วก่อน น่าจะก่อนดัง ไม่ได้ก่อนลากี่